เพื่อนครูนะสมพงษ์อุมวันมาแล้วใช่ไหมฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 ไหลเรือไฟกันเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ทำบุญตักบาตรนะครับออกศาลาพระเจ้าเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าได้บุญกุศลละวันนี้ฟังข่าวในพื้นที่หน่อยกันแล้วกันนะครับเริ่มจากข่าวของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการศักดาชัยไพก็ได้มีการประกาศของสพม.นครพนมนะครับเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมในระยะเวลา1 ปีนะครับซึ่งการประเมินครั้งนี้ก็จะเป็นการประเมินครั้งที่2ครับประเมินช่วงไหนช่วงของเดือนหน้าครับพฤศจิกายนช่วงวันที่15วันที่30พฤศจิกายนนะครับคณะกรรมการก็เป็นคณะกรรมการชุดเดิมนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับโดยมีท่านผู้อำนวยการศักดาชัยไพนั้นเป็นประธานคณะกรรมการประเมินครั้งนี้อยู่2คณะด้วยกันนะครับนอกจากนั้นก็ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับท่านสันติรัตน์ชัยโยอันนี้ก็เป็นคณะกรรมการประเมินอีก2คณะด้วยกันเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆจะทยอยนำมาเล่าสู่ฟังนะครับเพราะยังเหลือเวลานะครับซึ่งจะเริ่มในวันที่15เดือนพฤศจิกายนนะครับจะค่อยทยอยเล่าสู่ฟังนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับทางท่านดร.วิทยาอินาลานายกสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชลัยร่วมกับท่านผู้อำนวยการบรรจงศรีประเสริฐคณะครูอาจารย์นักเรียนสภานักเรียนนะครับของเรียนปิยมหาราชลัยก็จะจัดงานนะครับถวายราชสักการะแด่เสด็จพ่อร.5 พระปิยมหาราชนะครับที่ลานอเนกประสงค์ลานพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับที่โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงเที่ยงนะครับหลังจากเสร็จพิธีวางพวงมาลาแล้วก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณและทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนปิยมหาราชลัยที่วัดศรีเทพประสิทธารามนะครับนี้ก็แบบ New Normal หน่อยกันแล้วกันนะครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสน นะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการ บริหารสมาคมพสนนะครับก็สรุปผลออกมาบอกว่าในงวดที่ 10/2564 ประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับก็มีสมาชิกพสนถึงแก่กรรมทั้งหมด14รายด้วยกันนะครับสมาชิกมีหน้าที่ส่งเงินสงเคราะห์รายศพตามข้อบังคับของสมาคมพสนข้อ16นะครับศพละ25บาทก็เป็นเงินคนละ350บาทนะครับญาติผู้ถึงแก่กรรมงวดนี้นะครับก็จะได้รับเงินค่าจัดการศพและเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะครับทั้งหมด 218,080 บาทนะครับจากจำนวนสมาชิกทั้งหมด 280 คนนะครับท่านใดที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับตอนนี้ทางคสน.นะครับก็เปิดรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คืออายุตั้งแต่35 ปีแต่ไม่เกิน 60 ปีจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านภูวินโพธิสาขานะครับบริหารจัดการอยู่นี้ก็มีทีมงานประชาสัมพันธ์นะครับท่านผอ.ไพโรจน์วงศ์ชาชมและก็ท่านประวิตรศรีสมยาก็มีข่าวมาบอกว่าเรื่องของการเปิดบัญชีและเงินฝากของสมาชิกสหกรณ์นะครับผู้ที่ฝากนั้นก็สามารถเปิดบัญชีออมทรัพย์ในสหกรณ์ได้นะครับตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียวนะครับตอนนี้ก็2 บาท 20 สตางค์ออมทรัพย์พิเศษโครงการพิเศษเล่มสีส้มนะครับร้อยละ3 บาทต่อปีและก็รับฝากออมทรัพย์สหกรณ์ทั่วไปก็ร้อยละ2 บาท 20 สตางค์ต่อปีนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับทางท่านปริญญาธนเสนาแจ้งข่าวมายินดีนะครับก็คือทางสกสคนครพนมร่วมกับโรงพยาบาลธีรวัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะทำการเปิด บริการตรวจสุขภาพดวงตาเพื่อคัดกรองต้อกระจกให้กับข้าราชการประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุนะครับในวันศุกร์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับที่สำนักงานสกสคเพราะนั้นท่านใดที่มีความประสงค์จะเข้าตรวจสุขภาพดวงตาก็แจ้งรายชื่อและแจ้งความประสงค์ไปที่สำนักงานสกสคนครพนมครับ 042514073 ต่อ 105 ครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5ที่สำหรับเพื่อนครู นะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 22 นะครับผ่านพ้นไปแล้วเนาะ ออกพรรษาแล้ว <coughs> ท่านพอฉัตรชัยจันทลาย <laughs> เป็นไง ฮะ ดีใจไหมออกพรรษานั่น หรือปกติ <laughs> ยังไงบิ๊กบอสบิ๊กบอส บิ๊กบอสบิ๊กวีระ บิ๊กยศ แล้วก็บิ๊ก นิมิตรออยู่เด้อรออยู่เด้อนะครับออกพรรษาแล้วบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับเข้าพรรงดเหล้าเข้าพรรษา นะครับผอ.ชัดชัยแหละปีนี้แน่นอน <laughs> อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับเห็นหลายท่านก็ ไปร่วมบุญร่วมกุศลเมื่อวานนี้เนาะโอ้โหสุดยอดเลย นะครับบั้งไฟพญานาคก็ขึ้นวุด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 เนาะ อ้าวนะครับผ่านพ้นไปแล้วสำหรับพรรษานี้เนาะพรรษานี้สุดยอดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการหยุดยาวนะครับ21 22 23 24นะครับ4วัน4วัน วันออกพรรษานะครับวันชดเชย วันจันทร์ก็ไปทำหน้าที่ปกตินะครับอิ่มบุญอิ่มกุศลทุกท่านนะครับที่ไปวัดนะครับเอาท่านใดที่ไม่ได้ไปก็ ฟังเทศอยู่ที่บ้าน ใช่ไหมท่านผอ.ชูชาติผอ.ชูชาตินามเสานี่ นะครับเพื่อนไลน์ของเราเนี่ยนะครับผอ.บ้านขามเปี้ยนะครับตื่นแต่เช้านะครับทุกวันตี 4ส่งมาแล้ว <laughs> ใช่ไหมผอ.ชูชาติ นะครับมีแต่แนวคักๆส่งมานะครับฟังเทศนะครับก็ได้ฟังเทศจากท่านผอ.ชูชาตินี่แหละท่านพระมหาบุญช่วยนะครับโอ้ยจะเป็นเทศคักชัดเจน นะครับอ้าวได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับสำหรับออกพรรษา เอาวันพรุ่งนี้เด้อลูกหลานเด้อวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับลูกหลานมาฉีดวัคซีนเด้อที่หอประชุมอำเภอศรีสงคราม เมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปก็เห็นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขก็ได้มีการเตรียมเรียบร้อย ทุกโรงเรียนที่แจ้ง กับคุณหมอสมจิตไปนะครับก็พรุ่งนี้ตามเวลานัดหมายนะครับไม่ต้องมาเช้านะมันจะมีเวลาอยู่ อย่างโรงเรียนบ้านนาอินโอนาคอพัฒนาเนี่ย บ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงนะคุณหมอแจ้งไปแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้เสียเวลา นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันปิยะด้วยเนาะวันปิยะด้วย นะครับหลายท่านที่ไม่มีภารกิจนะครับก็ ไปร่วมนะครับแต่ว่าทางเจริญพรคำจารนั้นขับลูกหลาน นะครับลูกหลาน เพื่อนของลูกชาย โรงเรียนบ้านนาโพเนาะ อนุชา น้องนิว นะครับจะเข้าสู่ประตูวิวาสีชมพูมื้ออื่นบ้านภูกระแตเนาะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาอ้าวก็คงจะไปอุดสุมลูกหลานแหละมื้ออื่น ที่บ้านภูกระแตท่านพอมนัสน้อยเจ้าภาพ เจ้าของสถานที่ใช่ไหมท่านพอฤทธิไกรนะ อ้าวไปแน่นอนไปแน่นอนอุดสุมลูกหลานนะครับ สีชมพู และที่สำคัญนะครับคุณครูครับระเบียบใหม่ของกคศเด้อ นะครับท่านผอ.เขตพูดในที่ประชุมชัดเจนเลยนะครับว่าทุกคน นะครับก็ขอให้ส่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับหรือว่าวอะไรล่ะว PA นะครับหลายท่านก็ส่งแล้ว นะครับทีมงานนาอินทุกโรงต้องส่งนะครับทุกท่านต้องส่งเลยต่อไปนี้เนี่ยทุกเขาเรียกว่าทุกปีงบประมาณนะครับเริ่มตั้งแต่1ตุลาคมนะครับของปีนี้ ถึงปีถัดไปท่านจะต้องส่งผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ2เล่มเก็บไว้กับตัวเอง1เล่มหนึ่ง ส่วนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็จะต้องส่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ส่งผอ.เขตนะครับ และนอกจากนั้นนะครับท่านผอ.ดร.พัชรพงษ์ทัศศรีนะครับสหายรัก ว่ายังไงเพื่อน โอ้นะครับอย่าลืมเด้ออย่าลืมอย่าลืม นะครับไปยื่นนะครับยื่นขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับผู้ที่มีคุณสมบัติทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะครับมันมีเกณฑ์อยู่ นะครับอย่างท่านผู้บริหารที่จะเกษียณอายุ นะครับปี65เนี่ยก็ให้ไปขอได้ นะครับไปขอเครื่องสายสะพายว่างั้นเถอะเป็นสายสะพายเนาะ เอายังไงฝากท่านดร.เปียกนะครับ เอานำกันหันละให้เฮา <laughs> นะครับเครื่องราชนะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับก็ถือว่า อะไรล่ะครับเป็นขวัญและกำลังใจเนาะสำหรับคุณครูของเราที่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับก็ขอไปส่วนเรื่องย้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเขต1นครพนมเขต1เขต2นะครับตอนนี้เรื่องย้ายนะครับก็ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะครับทั้งเขต1เขต2ของเรา นะครับแล้วก็ทางสกลนครเนาะครูเจนเนาะ <laughs> ไปแล้วครูเจนนภัสนันท์พิมพ์จันนา นะครับทีมงานนาอินอยู่ที่นาอินมา8 ปีอยู่กับผอ.เจริญพร นะครับตอนนี้ก็ย้ายไปทำไมครูเจนอ้าวย้ายไปอยู่กับไปเฝ้าบ้านเนาะครูเจนเนาะเพิ่นซื้อบ้านเด้ บ้านหลังใหม่เพิ่นซื้อบ้านนะครับ ก็ไปชมอยู่นะครับไปขึ้นบ้านใหม่ครูเจนอยู่เนาะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับลูกหลานที่ สมัครเป็นข้าราชการครูนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับกรณีพิเศษนั้นเตรียมเด้อลูกหลานเด้อกำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วปฏิทิน นะครับปฏิทินก็คือสอบข้อเขียนนะครับในวันที่ วันเสาร์ที่11ธันวาคมนะฮะ11 12 17ภายในเดือนธันวาคมก็ มีการประกาศผลการคัดเลือกนะครับลูกหลานเด้อเอาตั้งใจตั้งใจนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับตามสิ่งที่มุ่งหวังก็แล้วกันเด้อนะครับทีมงานนายอินก็ คุณครูชลิตาใช่ไหมครูชลิตา เอาพูดถึงวันหยุดประจำภาคเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวน้อยอกน้อยใจนะ <laughs> ภาคไหนน้อยใจก็คือภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกไม่มีวันหยุดพิเศษนะครับภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะไม่มีวันหยุดพิเศษ <laughs> แต่ว่าภาคอื่นมีหมดนะ ครับภาคเหนือก็ไหว้พระธาตุไงเดือนมีนาคม26มีนาคมภาคอีสานก็งานบุญบั้งไฟวันที่10พฤษภาคมภาคกลางก็ออกพรรษานะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับ21ตุลาคมส่วนภาคใต้ก็เป็นบุญศาสตร์เดือน10นะครับวันที่6ตุลาคม นะฮะภาคนี้ก็เลยน้อยใจ <laughs> น้อยใจ นะครับเอายังไงท่านทางคณะรัฐมนตรีก็คงจะมีการได้หารือ นะครับหารือกันในเรื่องนี้ด้วย นะครับมาแล้วนะครับท่านดร.วีรพลสารบัญนะครับผู้อำนวยการเขตของเรานะครับสปป.นครพนมเขต2ตามที่มีกระแสข่าวใช่ไหมตามที่มีกระแสข่าวว่ามีคน ฉีดวัคซีนน้อยเนี่ยความจริงไม่ใช่ใช่ไหมท่านผอ.อภิชัยธรรมานนะครับท่านผอ.เขต1ก็ลงไปใน Facebook ของลุงพร้อมบอกว่าโอ้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะสำหรับข้าราชการครูในเขต1 นะครับเขต2เราก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทางท่านดร.วีรพลสารบัญก็มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับลง เมื่อวานนี้นะครับลงวันที่21ตุลาคมนะครับเรื่องการรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนานี่นะครับแก่ครูบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งนโยบายของนครพนมของเราก็บอกว่า ครูหรือว่าบุคลากรนะครับจะต้องมีการฉีดวัคซีน85%เป็นต้นไปขึ้นไป นะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแจ้งครูบาอาจารย์นะทุกคนให้ถือเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีผลกระทบนะครับต่อการเปิดภาคเรียน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับท่านผอ.เขตว่าอย่างนั้นอ้าวเพราะฉะนั้นคุณครู ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> นะครับ นอกจากนั้นแล้วมาทางกคศ.ได้ประกาศประเมินวิทยาฐานะตำแหน่งผู้บริหารการศึกษานะครับก็ให้ผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาได้เสนอแบบข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับอย่างพูดไปแล้วล่ะนะครับส่งวันที่5กันยายนของทุกปีอันนี้พูดไปแล้วเนาะ นะครับเป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการข่าวทั่วๆไปบ้างนะครับจาก The Standard บอกว่า Bloomberg รายงานธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงศรีอยุธยาเล็งเข้าประมูลธุรกิจนะครับ retail ของซิตี้กรุ๊ปในไทยนะครับคาดมีมูลค่า 6.68 หมื่นล้านบาทนะครับอ้าวเยอะเหมือนกันเนาะ นะครับFDA สหรัฐอเมริกานะครับรับรองการใช้มอเดอร์นาและ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นเข็มกระตุ้นนะครับชี้พลเมืองควรมีสิทธิ์เลือก ฉีดเข็มกระตุ้นที่ต่างไปจากการฉีดวัคซีน พูดถึงการฉีดวัคซีนแล้วนะครับเป็นข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ ทำเล่มนะทำเป็นเอกสารเล่มเบิ่มเลยนะครับหลายหน้าทีเดียวนะครับพูดถึงแนวทางการเตรียมการเปิดภาคเรียนนะครับภายใต้สถานการณ์โควิดนี่เขาก็รวบรวมมานะครับ รวบรวมมาบอกว่า ปัจจุบันนะครับมีวัคซีนที่ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะครับมีหลายยี่ห้อมีประสิทธิภาพนะครับในการทำหน้าที่ต่างกัน นะครับซึ่งโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับได้เผยแพร่ข้อมูลน่าสนใจนะเลยนำมา เผยแพร่ต่อ5นาทีเพื่อนครูของเรา นะครับวัคซีนที่ องค์การอนามัยโลกรับรองนะครับ1อันดับ1เลยนะครับไฟเซอร์โอ้ ที่นักเรียนของเรากำลังจะฉีดนี่บอกไฟเซอร์ ผลิตโดยประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีประสิทธิภาพ 95% โอ้โห2 โมเดอร์นานี่ผลิตโดยประเทศสหรัฐอเมริกามีประสิทธิภาพ 94.5% โอ้เยอะเหมือนกัน3 จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับผลิตโดยประเทศสหรัฐอเมริกามีประสิทธิภาพ 66% 4 แอสตราเซเนกาผลิตโดยประเทศอังกฤษนะครับมีประสิทธิภาพ 65% 5 โควิชิลด์ผลิตโดยประเทศอินเดียนะครับมีประสิทธิภาพ 72% 6 ซีโนแวคผลิตโดยประเทศจีนนะครับมีประสิทธิภาพ 50% 7 ซิโนฟาร์มนะครับผลิตโดยประเทศจีน นะครับมีประสิทธิภาพ 79 ถึง 86% อ้าวอันนี้เนี่ยครับลูกๆได้ฉีดของดีแล้วทางนั้นนะเอารีบไปลูกรีบไป นะครับฉีดวัคซีนเราก็จะได้เปิดเรียนของเราเนาะนะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเต็มขึ้นมานะครับสื่อทางการเกาหลีเหนือยืนยันเกาหลีเหนือทดลองยิงขีปนาวุธใหม่จากเรือดำน้ำครั้งใหม่อันนี้ก็ยิงแล้วยิงอีกเอาฟุตบอลมาพูดถึงฟุตบอลบ้างเป็นไงครับ โค้ชนะครับหรือว่าผู้จัดการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบอกว่าโชนชาเมิน แฟนโฮใส่ย้ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีก่อนโรนัลโดเป็นฮีโร่ช่วยทีมแซงนะครับชนะอตาลันตา 3-2 โอ้เกมนี้ยังไม่จบเนาะเกมนี้ยังไม่จบเลย อ้าวเพราะฉะนั้นนะครับเกมกีฬาเนาะเกมกีฬานะฮะก็ว่ากันไปเอาปิดท้ายด้วยสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับใครที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับก็สมัครได้เลยนะครับมีแต่เขาเรียกว่ามีแต่ดีกับดี มีแต่ดีกับดีเด้อนะครับนี่ หลักเกณฑ์เป็นไงท่านผอ.ชูชาติท่านประธานภูวินนี่ คนที่60ปีแล้วนี่เกษียณอายุราชการนะครับถ้าเป็น สมาชิกสหกรณ์เนี่ยโอ้ได้เงินขวัญถุงตั้ง10,000 บาท ถ้าเป็นสมาชิก9ถึง10 ปีนี่ 9,000 8ถึง9 ปีนี่ 8,000 7 ปีถึง8 ปีก็ 7,000 โอ้ได้เงินก้อนเลยนะนี่เอาไปสมัครลูกหลานนะครับลูกหลานหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ปิดท้ายวันนี้ปิดท้ายด้วยข้อคิดอาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชนะครับบอกว่าอะไร พูดถึงเรื่องเงินใช่ไหมท่านอาจารย์เชน อาจารย์เชนบอกว่าเงินก็เหมือนกับเพื่อน คุณอาจจะมีเพื่อนมากมาย แต่สุดท้ายคุณเหลือเพื่อนร่วมตายกี่คน คุณอาจหาเงินได้มากมาย แต่คุณใช้เงินให้รวย หรือยิ่งใช้ยิ่งจน เพื่อนมากก็แค่ปริมาณ สักวันคุณจะรู้แก่ใจว่า ไม่มีเพื่อนแท้แม้สักคน เงินมากก็แค่รายได้ ถ้าใช้จนไม่เหลืออะไร ยังไงก็จนนะ อยู่ที่การใช้เนาะอาจารย์เชนเนาะการใช้การใช้การใช้ นะครับใช้ให้มันเป็นใช้ให้ เขาเรียกว่าบริหารชีวิตให้ลงตัวนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับ สมพงษ์ อุมวันพร้อมพันธ์กุลภานะครับ วันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ